โอเคนะครับ หนึ่ง สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กับเกมคุกเบอร์เกอร์นะครับ รอบที่สอง นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึง อี พี ที่สองครับแต่เป็นรอบการอัดคลิปที่สองคือเมื่อกี้ผมอัดคลิปไปรอบหนึ่งนะครับคือคลิปดีมาก อยู่ดีๆครับกำลังอัดคลิปอยู่ผมตัดคลิปไง อัดคลิปหายนะครับหายแบบหายแบบ ไม่มีไม่มีร่องรอยพอต้องเอากลับมาใหม่พอกลับมาใหม่คลิปนะครับ กลายเป็นไม่มี ใช่ โอ้ย ไม่รู้อันนี้จะมีอีกไหมโอเคครับทุกผู้ชมทำได้ <coughs> อืมวันนี้เรามากับแฮปปี้บูมหนองกระทุ่มนะครับใช่มากับเขา ยังกูแต่งตัวก่อน โอ้ยเฉยโอเคนะครับท่านผู้ชมเริ่มทำนะบัดนี้ โอเค จังหวะหยิบขึ้นมาจากนั้นทำอะไรต่อครับใช่ คลิปนี้อาจจะอัดเร็วหน่อยนะเพราะว่า คือ ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับใช่เมื่อกี้คือมันหายไปต่อหน้าต่อตาเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้ประวัติศาสตร์ ลิ้นพันลิ้นพันแบบแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคนะครับ คือผมจะไม่ให้มันประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองทุยไม่ใช่ โอเคเฮ้ยสวัสดีเพื่อน ดีเพื่อนสวัสดีแฮปปี้บูมหนองกระทุ่มโอเคนะไม่รู้อันนี้จะได้ลงหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ลงนี่คือผมจะกลับไปยินโทรศัพท์เนี่ย โอเคสวัสดีเพื่อนคือผมพูดอย่างนี้คือแบบ ผมอัดไปสิบรอบที่ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปนะครับคือ ผมอัดคลิป แต่มันไม่ให้ลงครับ ไอโมบินโมบินแอปที่ผมใช้คือโมบิน เอาเมนูดีกว่าใกล้กว่าโอเคนะครับ ที่ผมใช้คือโมบินนะครับใช่ไอตัวนี้แหละ ก็คือ ผมไปดูอ่านคอมเมนต์ที่เขาใช้แอปอันนี้อัดคลิปนะครับ คือแอปอันนี้ชอบหายเวลาอัดคลิปใช่ชอบหาย เอาเพื่อนแฮปปี้บูมหนองกระทุ่มเอาไอ เอ้ยแฮปปี้บูมเฉยๆฮะ หนองกระทุ่มที่อยู่เขานะ ใครอยากไปหาเขาก็ไปหาได้ อย่าลืมติดตามช่องเขาด้วยติดตามกูด้วยเข้าใจไหม ติดตามผม ไม่รู้มันผมพูดคำหยาบหรือเปล่าหรือว่า คือพลังของพระเจ้าดื้อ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 แป๊บหนึ่ง เพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ช่วงนี้ถ้าไม่ช่วงช่วงนี้ผมดูคลิปตัวเองนะไม่ไม่ได้ยินเสียงเลย ได้ยินในเสียงเพลงหมดโอเคหรอกเว้ย จะทำอะไรกูโอ้ยโอ้ยดีเด็จริง คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยครับโอ้ยได้เนื้อสองอันแหละ โอเคนะครับถ้าเราเอาเนื้อไปทอดแล้ว มันขึ้นเป็นสีนี้สีเขียวแสดงว่ากินได้นะครับใช่กินได้แต่ถ้าสีแดงคือแดกไม่ได้ใช่ โอเคชีสโอ้โห ผมรู้สึกเสียวมากเลยกลัวมันจะหายไปอีกนะครับถ้าหายไปอีกคือกูจะทุบเครื่องนี้ให้แตกแล้วช่องนี้ก็จะไม่ลงคลิปอีกตลอดกาลนะครับ เราเล่นเราเล่นบ้าบ้าบ้าโอเค ผม เฮ้ยลืมบอกนะท่านผู้ชม คลิปตั้งแต่เมื่อวานนี้ผมได้เปลี่ยน skin เป็นไอตัวนี้นะครับนี่ผมได้เปลี่ยน skin แล้วนี่ไง skin โอเคโหรีบๆหน่อยเดี๋ยวแม่งหาย ชิปหายเอ้ยไม่ใช่ชิปหายคลิปหายคลิปคอรออีบอไม่ใช่ชิป คลิปหายอีกโอเค ชิปชิปหายนี่สวย โอเคนะท่านผู้ชมคือเล่นฟรีๆเสียแบตฟรีๆโอ้ย ใครสั่งเนื้ออะไรมันเยอะแยะเนี่ยโอเคครับท่านผู้ชม เบอร์เกอร์ผมอยู่นู่นยังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่เบอร์เกอร์ นะครับคือเราจะได้ตังค์ด้วยถ้าเราเอานี่ไปทิ้ง โอ้เฮ้ย ไม่ลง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  ลงดิลงดิเออลงแหละ โอเคครับ ซึ่งคลิปเค้ก ภาคสี่ภาคไหนจะไม่ได้นะครับที่ผมลงไปเนี่ยคือผม คือ ถ้าผมอธิบายอย่างนี้คือมันจะไม่ได้นะครับผม โอเคจะให้มันเกินห้ามาห้านาทีมาหน่อยแล้วกันคือแบบเดี๋ยวมันไม่ได้อีกอะเออท่านผู้ชมคือเมื่อกี้ผมอัดได้ประมาณแปดนาทีครับเพราะฉะนั้นผมจะให้เจ็ดนาที เจ็ดนาทีแล้วคลิปนี้จะปิดนะครับคลิปนี้จะเร็วหน่อยโอเคตื้อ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 เฮ้ยอีดำอีดำตับเป็ดต้นตระกูลเศร้าเขียดอามา หยิบข้าง ข้างล่างเบอร์เกอร์กูได้ยินมันนะไหมวะ เออเพื่อนขอข้างบนเบอร์เกอร์นะ ชวบโอเคได้หนึ่งอันโอเคผมต้องการพอดีเลย กูกะไข่เอ้ยเบอร์เกอร์กลายเป็นเลยเนี่ยกลายเป็น เอาพี่มาหาเบอร์เกอร์ ท่านผู้ชมผมพิมพ์ก่อน เนี่ยถ้าใครอยากพิมพ์ภาษาไทยแต่พิมพ์ได้ให้พิมพ์ศูนย์จุดนะครับ อภิ มหา เบอร์เกอร์ หนึ่งคลิปนี้กี่นาทีแล้ว ห้านาที เออหกนาทีแล้วโอเคนะครับใครได้กินเบอร์เกอร์เมื่อกี้ไปรับรองจ่ายตังค์สิบล้านมึงห้าบาท แต่ใครตังเยอะเจ้าของร้าน ตำรวจจับไอ้คนกินหน่อยเปลืองวัตถุดิบ เปลืองวัตถุดิบโอเคนะครับคือถ้าแปดนาทีผมจะจบคลิปเลยเร็วๆโอเคนะผู้ชม แต่ถ้ามันยังไม่ตัดนี้ก็ทำไปเรื่อยๆแต่ถ้าสักพักรู้สึก ลางสังหรณ์ไม่ดีเลยผมหนึ่ง ทำเบอร์เกอร์นะครับรีบทำตอนนี้เอาเมนูไหนดีเพื่อนให้ไปบุ้มน้องกระทุ่มมีอะไรเพื่อน เออ โถ นี่นายทำเบอร์เกอร์เมื่อกี้ใช่แล้วเราก็จะมาทอดเนื้อให้นายด้วยโอเคขอบคุณนะเพื่อน คลิปนี้สอนให้ถึงมิตรภาพ ใช่ มิตรภาพ มิตรภาพมิตรภาพโอ้ย เอา เอาเบอร์เกอร์ จะหายเบอร์เกอร์กูโอเคนะเจ็ดนาทีแล้วรีบๆหน่อยรีบๆหน่อย โอเคเดี๋ยวไม่ได้อีกช่วย เบอร์เกอร์คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับคือผมรีบแบบกลัวมันตัดอีก เอาทำเบอร์เกอร์นั้นแล้วกันรีบๆรีบๆเพราะเบอร์เกอร์ แบบยาก ทำไมแปะไม่ได้เออแปะแปะแปะรีบแปะนะครับรีบแปะ speedrun speedrun ตื้อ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 ไม่ใส่เพลงผมไม่ใส่เพลงผมร้องเองสดกับมือ จะตื้อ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  อ้าวเบอร์เกอร์เสิร์ฟแล้วชิบหายเลยมึงเอาเบอร์เกอร์ไปเสิร์ฟทำไมอ่ะ ไม่ก็เงินกูทำเงินอะไรนะเพื่อนเงินเรานี่เด็ก <laughs> เงินกูทำด้วยมือไม่ เงินเราอ่ะเออ เฮ้ยไกลนี่โอเคนะผมว่าอีกไม่นานก็จบคลิปเลยเฮ้ยไปบุ้งหนองกระทุ่มบายบายคลิปหน่อยสิ หนึ่ง อืม จะจบแล้วอืมเดี๋ยว จบแบบโอเค ไม่เป็นไรไม่ต้อง นะ คลิปนี้ก็อาจจะจบเพียงเท่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันตัดไปอีกนะคลิปโคตรสั้นเลย โอเคบ๊ายบายวิว แล้วผมแอดแอดพี่คัชชาเป็นเพื่อนนะแต่เขายังไม่ตอบรับ สิเขาจะตอบรับในคลิปหน้าไหมจบ นะมันทำได้ต่อไหมเออมันอาจจะทำได้ต่อเออมันทำได้ต่อมันทำได้ต่อโอเคนะครับรีบๆเลยเพื่อนให้ไปบุ้งหนองกระทุ่มเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟให้เอง เอ้ยใครให้ไปบุ้งหนองกระทุ่ม นายเรียกเราเหรอชิบหายแล้วไม่ใช่มึงรีบรีบเสิร์ฟรีบเสิร์ฟรีบเสิร์ฟก่อนที่มันจะตัดก่อนที่มันเอาเอาเบอร์เกอร์ไปเยอะๆเลยเอาเยอะเยอะเยอะกิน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 ไม่งั้นฆ่าตายได้กิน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 ดีเหยียบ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  เออไม่อร่อยเลยเบอร์เกอร์เหี้ยอะไรวะ อะไรนะ อืมตาย มึงตายแน่ไม่อะไรอ่ะ ไม่ จบนะครับโอเคจบ